สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวธนาทิพย์ นามยา รหัสนักศึกษา 633130140301 ค่ะ ปัจจุบันกำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาภาษาไทยเพื่อการสื่อสารค่ะ วันนี้ดิฉันมีผลิตภัณฑ์ดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆกันนะคะ นี่เลย ผลิตภัณฑ์นี้มีชื่อว่า Brightening Sleeping Mask นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้กระปุกสีส้ม กระปุกเล็กๆ ผลิตภัณฑ์นี้ผลิตจากวิตามินซีและสารสกัดจากส้มยูสุนะคะ ช่วยฟื้นบำรุงผิวให้รู้สึกนุ่มชุ่มชื้น ผิวแลดูเรียบเนียนเปล่งปลั่ง พร้อมปรับผิวให้แลดูกระจ่างใสภายใน 7 วัน นี่เลย วิธีใช้นะคะ ใช้เป็นประจำบนใบหน้าทุกคืนก่อนนอน เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อสีขาว ไม่เหนียวเหนอะหนะ ซึมซับเร็ว นี่เลย หาซื้อได้ตามบูธชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะ ราคาไม่แพง ราคาอยู่ที่ประมาณ 80 กว่าบาท หน้าตาเป็นแบบนี้ ใช้แล้วผิวหน้าเราก็จะใส ไม่มีสิว ผิวหน้าใสไร้สิว วันนี้นะคะ ดิฉันขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย ขอขอบคุณค่ะ